ฐานะเป็นมนุษย์ไง
อืม
คุณเห็นเพื่อนร่วมสังคมคุณเนี่ยลำบากขนาดนี้โดยที่คุณคิดว่าทุกอย่างยังปกติอยู่เนี่ย คุณตอบตัวเองยังไงนะผมตอบตัวเองไม่ได้ และนี่คือความเสียดายที่พิธาไม่ได้เป็นนายก ผมเสียดายที่สุดคือเรื่องนี้ ว่าเราไม่มีโอกาสใช้ความรู้ความสามารถของเราไปแก้ปัญหา นี่คือความเสียดายที่สุดของผม
อืม ความรู้สึกแบบนี้มัน ความรู้สึกที่มีความรู้สึกต่อเรื่องรอบตัวเรื่องสังคมประเทศเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่จำได้ไหมคะหลังจากเลือกตั้ง14พฤษภาคมผ่านไปแล้ว ที่มันอัดคุณธนาธรมาจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกัน ไม่เป็นไร take time ได้เลยค่ะเดี๋ยวรอฟัง take time ได้เลยค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันก็ ผมว่ามันเริ่มรู้สึกก็ตอนเป็นมาตอนเรียนเตรียมอุดมเนาะ คือผมเนี่ยเรียนเซนต์โดมินิกตอนเด็กใช่ไหมฮะและเซนต์โดมินิกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เพื่อนเป็นกรุงเทพ
อืม